แล้วพอสองมาเมื่อไหร่เนี่ย พอดูเบื้องต้นก่อนใช่ไหม ป้ายไม่ไหม้นะ อันนี้เขตห้ามปล่อยปล่อยบุหรี่ด้วย เดี๋ยวเสียงออกบ้างปะเนี่ย ล็อกดีกว่าเนี่ย แล้วไม่ล็อกอ่ะล็อกเลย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  ต้องถ่าย ไม่มีเศษแก้ว
ข้ามเข้าไปดูหน่อยไม่เป็นไรหรอก
นี่ ชี้ตรงนี้เรียบร้อย
มอดเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
ฮะ
เข้าไปดู
เอาต้องยืนรวมด้วยเหรอ ชี้อย่างเงี้ยเหรอชี้อย่างเงี้ย ชี้แบบ ชี้จุดเกิดเหตุ โอเค แต่มันไม่มีอะไรมันโล่งมากเลยนะ ป้านี่คือตึกอาคารนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
อายุ20 กว่าปีแล้ว ก็เขาทิ้งนะครับ
หน้าห้องนั่นตึกเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้เข้าไปข้างใน
แหม
โอ้นี่ก็ถ่ายอินเสิร์ตกันเลยเนี่ย ระวังเนี่ย
พูดถึงว่าให้พี่ทำเตรียมก่อนนี่ขอนัดแนะกันก่อนเลย
เรียงยังไงดีวะเนี่ย แล้วมันเรียงดีไม่ได้เพราะว่าถ้าเรียงไม่
ไม่ได้ต่อสายไฟมา20 ปีกว่าแล้วนี่
ไม่หมายว่าไม่ได้ทำสายไฟใหม่ ไฟไฟเดิม เป็นตึกเก่า
ไฟ
ขึ้นฝั่งนู้น
ของไทย
เมื่อกี้มันมี
ผู้กับครับ
บอกเขาลง ไม่เห็นว่าใคร แล้วพอหลอดที่เป็น
เดี๋ยวขึ้นไปดูครับผมที่สอบถามเบื้องต้นกับน้องๆที่เขาได้ยินเสียง
เนี่ยเอาร้อยเวร
บอกให้ครับเดี๋ยวลองไปดูตรงจุดนี้ครับ
ตรงนี้เอาตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยเพราะข้างหน้าเนี่ยเหล็กเหลืองตรงหน้าต่างก็คือบอกเลยว่าตรงนี้แรง
จุดนี้นะ
ใช่ตรงนี้แหละ
หลังคาฝ้าเพื่อทะลุทุกจุดครับ
แล้วมันร่วงลงมาโดนพวกเศษกระดาษ เศษพวกซองจดหมายเศษอะไร
ข้างหน้าเสร็จ
ไม่ถ้า
ครับ
เดินทุกวันตายนะ
เดี๋ยวไม่ต้องหาเดี๋ยวรักษาค่านี้
นี่ไงมาแล้วกูละ
แสดงว่ามีการแซะเกิดขึ้น เอาต่างเลย เอาต่างเลย
แล้วปกติคนอยู่ไหม มีใครเข้าบ้าง
ขึ้นได้เดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวขอรถไฟส่องสว่างมาให้อยู่ กำลังขอรถเทศบาลเอาไฟส่องสว่าง
ตอนแรกมันยังไงนะ ส้มเลยอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้เลย
ไม่จากตรงนี้
ตรงเสานี่แหละ
ก็ขึ้นไปดูพี่อ่ะเพราะว่าไอ้ขอบหน้าต่างก็
คงไม่ใช่นะ
เอาน้ำเปล่ากับไอ้สิ่งเนี่ย
มีกลิ่น
โอ้โห มีพลาดแล้ว23ตอนนี้
ประมาณจะครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุเรียก มันไม่เกินครึ่งชั่วโมงเพราะว่า มีตำรวจเราอยู่เราช่วยกันเราถังดับเพลิงมาได้ก่อนแล้วก็เรียกดับเพลิงเพราะดับเพลิงอยู่ไกลครึ่งชั่วโมงก็มีแต่กระดาษ
แป๊บเดียว
พี่เอกกำลังออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับเดี๋ยว
แต่ตอนนั้นเดี๋ยวเขาไปตายคนเดียว
เราควรจะเอาใส่หมวกหัวเนี่ย
ดีนะ ถ้าไม่ได้แขนนี่
หมวกกันน็อกไม่ใส่หมวกเลย มีหมวกกันน็อกไหมฮะ
ไม่มี มีแต่หัวครับ
หมวกกันน็อกจราจรไม่มีหรอ
ใช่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 
ไม่ที่สภ.ปากเกร็ดเนี่ย จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารที่ทำการเก่านะครับซึ่งก็มีห้องธุรการนะครับในส่วนนั้นแล้วก็มีเอกสารที่อยู่ข้างนอกเนี่ยบางส่วน เหตุเบื้องต้นเนี่ยได้รับแจ้งจากร้อยเวรเนี่ยนะครับร้อยเวรก็เข้าเวรอยู่นะครับก็เห็นว่ามีประกายไฟนะครับได้กลิ่นไหม้นะครับก็ออกมาดูในส่วนของที่เกิดเหตุนะครับก็ช่วยกันในส่วนของ ทั้งในส่วนของสภ.ทั้งหมดนะครับก็เอาในส่วนของถังดับเพลิงที่มีเนี่ยอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยนะครับดับเพลิง ก็ดับเพลิงเท่าที่ทำได้ก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วก็แจ้งในส่วนของ ดับเพลิงซึ่งอยู่ตรงข้ามสภ.นะครับก็มาอย่างรวดเร็วแล้วก็มาช่วยดับเพลิงฉีดนะครับไฟก็ที่ไฟที่ลุกลามเนี่ยมันเป็นส่วนพวกเอกสารนะครับเอกสารที่ไม่สำคัญเช่นพวกเอกสารกระดาษต่างๆนะครับก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุจากว่าสายไฟเนี่ยนะครับเก่าลัดวงจรมีอาจจะมีประกายไฟหล่นลงมาโดนกระดาษนะครับทำให้ลุกไหม้เสียหายก็แค่เสียหายในส่วนของ พื้นด้านหน้านะครับกระจกแล้วก็ฝ้าในส่วนของด้านหน้าส่วนห้องธุรการและเอกสารที่สำคัญสำนวนนี้ไม่ได้รับความเสียหายใดๆนะครับเพราะร้อยเวรเนี่ยเป็นคนที่ประสบเหตุเองแล้วก็เป็นคนที่ ช่วยกันดับเพลิง ครับ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ ก็ ในส่วนของเนี่ยทั้งสภ.ก็ช่วยกันในการดับเพลิงเบื้องต้นนะครับโชคดีที่ว่าจุดที่เห็นเนี่ยเราสามารถเห็นได้รวดเร็วก่อนนะครับแล้วก็เราสามารถดับโดยอุปกรณ์ของเราที่มีอยู่เนี่ยเราดับเพลิงได้เบื้องต้นแล้วแล้วก็ดับเพลิงที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยมาถึงอย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยกันดับ ครับไฟเลยไม่ได้ลามไปในจุดสำคัญอะไร ครับ
เอกสารยืนยันว่าเอกสารเป็นเอกสารที่
เป็นเอกสารพวกกระดาษนะครับเอกสารกระดาษเก่าแล้วก็พวก อาจจะเป็นพวกมีเศษพลาสติกบ้างมันทำให้อาจจะเกิดว่าลุกลามได้เร็วขึ้น ครับ
แล้วผู้ต้องหาครับที่อยู่ในห้องขังมี
ผู้ต้องหาทุกในส่วนของคดีเนี่ยเราก็นำไปฝากขังที่สภ.ใกล้เคียงคือสภ.รัตนเบศนะครับก็ในส่วนนี้ก็นำไปฝากไว้ชั่วคราวเพราะว่า
กี่คน
ไม่ใช่ว่าห้องขังได้รับความเสียหายนะเพราะว่าในตึกเนี่ยมีการตัดไฟมันก็คือเราต้องควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยให้ปลอดภัยคือต้องฝากในส่วนของสภ.อื่น ครับได้นำไปฝากเรียบร้อยแล้วนะครับ